สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ ในหัวข้อ สัญญาณบอกว่าเขาคือคนที่ใช่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันว่า เมื่อคุณเจอคนที่ใช่แล้ว หรือเจอใครบางคนเนี่ยนะคะ ที่อยู่ในชีวิตคุณตอนนี้ก็ได้นะ อะไรเป็นตัวบอกว่าเขาคือคนที่ใช่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นการสุ่มพลังงานนะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ และพลังงานสามารถสลับข้างกันได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็อย่าเอาไปซีเรียสกันเนาะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline นะคะ หรือแนวทางจะดีที่สุด สาม เดือน หก เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดู ก็แปลว่าพลังงานของเรานะคะ เชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆนะคะ รักกันชอบกัน อย่าลืมสนับสนุนช่องนี้ให้อยู่ต่อไปได้นะคะ ก็คือเบอร์บัญชีใต้คลิปนี้เลยนะคะ สามารถที่จะโอนมาเพื่อเป็นกำลังใจสนับสนุนช่องนี้ เพราะว่า YouTube เนี่ยรายได้ได้แบบยากมากๆ ได้น้อยลงมากๆด้วย ก็ไม่รู้ว่า จะเดินบนเส้นทางนี้ต่อไปได้อีกยาวนานสักแค่ไหน แต่ถ้าทุกๆคนช่วยกันสนับสนุนรับรองออมจะมีกำลังใจนะคะ และก็มีกำลังทรัพย์พอในการที่จะมีชีวิตอยู่นะคะ กับอาชีพนี้นะยูทูบเบอร์เนี่ยนะคะ ยังไงก็ฝากทุกๆคนสนับสนุนกันด้วยนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ส่งปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณนะคะ หรือว่าจะช่วยแชร์ คอมเมนต์ก็ได้เช่นกันนะคะ สีผึ้ง ไม่ใช่สิ เซรั่มนะคะ หน้าทองหนึ่งแถมหนึ่ง ค่าส่งฟรีนะคะ แถมไม่พอ แถมสีผึ้งปฐมังหน้าทองเพิ่มอีกหนึ่งตลับโปรโมชั่นอยู่ใต้คลิปนี้แล้วลองกดเข้าไปชมสินค้ากันก่อนได้ แอดไลน์สอบถามคิวดูดวงกันเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าคิวไม่ยาวเลยนะคะ ช่วงนี้ยังไงก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกๆการสนับสนุนอุดหนุนกันในทุกๆช่องทางเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะ ก่อนอื่นออมขอเช็คพลังงานหลักของคุณสักนิดนึงนะคะ ว่าคลิปนี้เป็นของคุณหรือเปล่า พลังงานหลักหนึ่งใบนะคะ ชาวธาตุน้ำ โอ้โห หมุนเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยหรือเปล่าในตอนนี้นะคะ หรือว่ารู้สึกว่าอะไรอะไรมันไม่มั่นคงเลย อารมณ์ไม่มั่นคง ความมั่นคงในชีวิตมัน มัน มัน มันหดหายไปนะคะ มันแทนที่ด้วยความรู้สึกไม่มั่นใจไม่มั่นคงเลยนะคะ รู้สึกว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา พยายามไปพยุง พยายามประคับประคองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องความรักออมไม่แน่ใจว่าชาวธาตุน้ำกำลังพยายามประคับประคองใครบางคนในชีวิตหรือเปล่า หรือว่าตัวคุณเองไม่แน่ใจเลยนะคะ ว่าควรจะทำอย่างไรกับสอง สอง สองสิ่งสองอย่างที่ต้องทำนะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์ เอ่อ สองสิ่งสองคนนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่อง เอ่อ การงานการเงินชีวิตอะไรที่มันต้องประคับประคองทำอะไรสองอย่างในเวลาเดียวกัน อะไร อะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้นะ หรือไม่งั้นก็คือหมุนเงินนะ หมุนเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตนะคะ เป็นความไม่มั่นคงที่คุณรู้สึกได้ในตอนเนี้ย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเนาะ นะคะ อืม มีความไม่มั่นคงนะคะ มีความเป็นธาตุน้ำที่แปรปรวนนะช่วงนี้นะคะ คุณหรือคนที่สำคัญในคลิปนี้นะคะ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน ไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีหรือดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์นะคะ ได้หมดเลยนะ โอเคค่ะ เข้าเรื่องเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำสัญญาณบอกว่าเขาคือคนที่ใช่คืออะไรคะ สัญญาณบอกว่าเขาคือคนที่ใช่ มีไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู สัญญาณบอกว่าเขาคือคนที่ใช่ อืม คนคนนี้ จะต้องทำให้คุณไม่รู้สึกโดดเดี่ยวหรือเหงาอ้างว้าง แม้ว่าจะเป็นรักทางไกลก็ตามนะคะ ในวันที่คุณได้เจอเขาคนนี้ที่เป็นคนที่ใช่ของคุณ มันคุณจะรู้ได้เลยว่า อยากเหมือนกับชีวิตเพิ่งเริ่มต้น นะคะ กับคนคนนี้มันเหมือนอยากศึกษาดูใจกัน มันจะอยากพูดอยากคุย มันจะเหมือน อยากที่จะมั่นคงนะคะ คนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าอยากมั่นคงกับเขานะคะ คนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันไม่อยากใช้ชีวิตโดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว ฉันไม่อยากอยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว คุณจะรู้ได้เลยนะคะ ชาวธาตุน้ำบางคนที่มาดูคลิปนี้เนี่ยมีตัวเลือกทางเลือกเยอะ นะคะ หรือต่อให้เขาเป็นคนมีตัวเลือกทางเลือกเยอะ แต่เขาจะไม่มีวันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะคือ choice เขาจะไม่มีทางทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นเพียงแค่ตัวเลือกของเขา นะคะ คุณจะรู้ได้เลยว่าต่อให้เขามีตัวเลือกเยอะ หรือคุณก็ตามชาวธาตุน้ำมีตัวเลือกเยอะ แต่คนคนนี้มันคือคนที่จะสำเร็จได้ค่ะ มันจะต้องรู้ตรงนี้ อันนี้แน่นอน ความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะของกลุ่มคนในสังคมเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นคนในที่ทำงาน คนในที่เรียน ในองค์กรอะไรต่างๆ หรือในกลุ่มเพื่อนฝูงค่ะ นะคะ เนี่ยแหละ คุณจะรู้เลยค่ะว่าอยากมั่นคงกับคนนี้จัง อยากเริ่มต้น อยากจะ start กับคนเนี้ย อยากศึกษาเรียนรู้ดูใจกัน อยากจริงจัง อยากพูดคุย นะคะ มัน มัน มันเหมือนมันมีสัพเพเหระอะไรที่อยากจะคุยอะนะ แล้วก็ออกแนวเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้ด้วย เขาจะเป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งที่ปรึกษาให้คุณได้ และจะไม่ปล่อยให้คุณว้าเหว่หรือเหงาแน่นอน ไม่ว่าคุณหรือเขาจะมี choice มีตัวเลือกทางเลือก ไม่มีทางที่จะทำให้รู้สึก ด้อยค่านะคะ คุณจะไม่ได้รู้สึกต่ำต้อยด้อยค่ากับคนคนนี้ ในวันที่คุณเจอคนที่ใช่นะคะ อืม นะ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าสำเร็จแน่นอน นะคะ จะมีการพูดคุย การปรึกษาหารือกันในเชิงเพื่อน ความสัมพันธ์อาจจะเป็นเหมือนเพื่อนก็ได้ อาจใช้คำนี้ก็ได้เนาะ ความสัมพันธ์อาจจะเป็นเหมือนเพื่อนก็ได้ นะคะ อืม ประมาณนี้นะ มันจะแฮปปี้อ่ะ มันเป็นคำนี้ เหงาเหงามาได้คุณคนนี้มันแฮปปี้อ่ะ หรือคุณบางทีชอบอยู่คนเดียว ชอบใช้ชีวิตสันโดษ แต่เจอคนคนนี้แล้วคุณรู้สึกไม่อยากอยู่คนเดียวแล้วอ่ะ เขา เขาเป็นคนทำให้คุณรู้สึกไม่อยากอยู่คนเดียวละ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูข้อด้อยบ้างค่ะ ในวันที่ชาวธาตุน้ำได้เจอ คนที่ใช่แล้ว ข้อด้อยของคนคนนี้ที่คุณจะต้องรู้ค่ะ มีอะไรบ้าง ข้อด้อยของเขา ข้อด้อย ต้องทำใจว่าเขาเป็นคนของสังคมอ่ะ อืม อดทนหน่อย เพราะว่าออมไม่แน่ใจว่าเขาว่าเป็นคนมีชื่อเสียงหรือเปล่า นะคะ เป็นคนที่เฟมัสหรือเปล่า เป็นคนที่แบบบางคนเนี่ยเป็นคนติดครอบครัวนะคะ เป็นคนชอบคลุกอยู่กับบ้าน อยู่กับพ่อ อยู่กับแม่ เป็นคนไม่ค่อยชอบออกไปไหนอะ อยู่บ้านวันๆ อยู่บ้านวันๆ อยู่กับครอบครัวปู่ย่าตายาย บางคนก็ครอบครัวใหญ่เหมือนคนจีน นะคะ เออ แล้วมันก็ทำให้ต้อง ต้องอดทน เพราะว่าการที่ เอ่อ เราจะไปเจอกับคนที่เขาใช่เนี่ย แต่ว่าเขาดันเป็นคนของครอบครัว ดันเป็นคนของสังคมอะไรเงี้ย เขาอาจจะมีคนกว้างขวาง สังคมกว้างขวางที่เขาจะต้องไปรู้จักมักจีที่เขาจะต้องไปคลุก นะคะ นะ ต้อง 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 ต้องทำใจนะคะ ว่าเขาเป็นคนของประชาชน เป็นคนของสังคมนะคะ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็ เป็นคนขี้เบื่อค่ะ อืม เป็นคนขี้เบื่อด้วย ไม่ค่อยสบอารมณ์ แต่ข้อดีคือต่อให้เขาขี้เบื่อแต่เขาอดทนเก่งไง เพราะฉะนั้นต่อให้เบื่อแล้วก็ยังอาจจะอดทนได้ก็ได้ แต่เขาอาจจะมีวิธีการแปรเปลี่ยนไง เช่น ก็ไปเข้าสังคมซะ ไปหาพ่อแม่ซะ ไปอยู่กับครอบครัวซะ ไปอยู่กับสังคมสิ่งแวดล้อมกลุ่มเพื่อนซะ อะไรแบบเนี้ย เป็นไปได้นะคะ เขาก็ได้แก้เบื่อ หาทางแก้เบื่อไปอะไรเงี้ย นะ บางทีก็คิดลบ อืม คนคนนี้นะคะ อาจจะต้องตบให้กำลังใจเขาบ้าง บางครั้งอยู่ดีๆเขาก็ไม่มั่นใจในตัวเองขึ้นมา บางครั้งก็เกิดเหงาขึ้นมา บางครั้งก็รู้สึกด้อยค่าตัวเองขึ้นมา บางครั้งก็ คือเขาว่าเป็นคนไม่ทำ ไม่ด้อยค่าใคร แต่เขากลับเป็นคนที่รู้สึกแบบนั้นซะเองไงบางทีอ่ะ มันก็เลยทำให้เขาเบื่อตัวเอง นะ เบื่อกับความคิดลบๆของตัวเอง หรือว่า เอิ่ม อย่างที่บอกว่า พอตัวเองรู้สึกด้อยค่า รู้สึกเหงา อ้างว้าง รู้สึกไม่ดีกับตัวเองขึ้นมาก็แบบเบื่ออะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคนคนนี้บางทีก็ต้อง ตบตบตบเขา หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบ ให้กำลังใจเขาหน่อยอะไรเงี้ย พูดให้เขารู้สึกดีขึ้น เออ ข้อเสียคือต้องมีวิธีในการพูดให้เขารู้สึกดีขึ้นนะอะไรเงี้ยค่ะ แต่เอาว่าเขามีทางออก เวลาเขาเป็นแบบนี้ นอกจากจะอดทนเก่งแล้วอะ เขาก็อาจจะแบบ เอ้ย บางทีการได้เข้าสังคม เข้าไปหาพ่อแม่ครอบครัวเขาอาจจะทำให้เขารู้สึกดีขึ้นก็ได้ไงนะ อืม อาจจะตื่นรู้ด้วยตัวเองเป็นด้วยส่วนหนึ่งอะนะคะ อาจจะไม่ใช่ว่าแหมสะเงาะสะแงะ จะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าดึงให้เขาขึ้นมาซะทีเดียวบางที The Hang Hangman อาจจะคือการที่เขาตื่นรู้ได้ด้วยตัวเองเหมือนกันก็ดีขึ้นได้ด้วยตัวเองอ่ะอันนั้นก็กลายเป็นข้อดีไปอีกแต่ว่าเอาง่ายๆว่าข้อเสียของเขาคือเขาเป็นแบบนั้นนะบางที อยู่ดีก็เหงาอ้างว้างด้อยค่าตัวเองหรือรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองขึ้นมาเราให้กำลังใจเขาได้นะคะนี่คือข้อเสียนะคะ ประมาณนี้นะมีไพ่ชาวเมถุนแล้วก็ชาวมีนขึ้นมานะคะ ถ้าชาวธาตุน้ำได้เจอกับ คนที่ใช่คนนี้แล้วนะขอดูหน่อยว่าชีวิตจะเป็นยังไงนะคะเมื่อคุณได้ ได้คบได้อยู่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เมื่อคุณได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับคนที่ใช่คนเนี้ย ขอดูหน่อยจะเป็นยังไงคะมีไพ่ชาวพิจิกนะคะชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม มันเป็นความสบายใจ มันเป็นความสบายใจที่แบบ ได้มีกันและกันนะ อืม ออมมองว่าพวกคุณยิ่งยิ่งอยู่ยิ่งรักกันยิ่งอยู่ยิ่งผูกพันกัน นะคะบางทีปัญหาเรื่องครอบครัวสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างมันอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาเลยก็ได้เช่น คนใดคนหนึ่งเป็นแบบนั้นแต่คนอีกคนนึงคือรักสันโดษอ่าก็จะอีกคนนึงก็อาจจะเออปลีกไปปฏิบัติธรรมอยู่ถ้ำของตัวเองสนใจเรื่องของตัวเองไปไม่ยุ่งเกี่ยวสุงสิงกับใครอีกคนนึงก็ไปสังคมไปอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะก็เลยไม่ได้มีปัญหาออมว่าความสัมพันธ์จะสบายใจนะคะ จะค่อนข้างแฮปปี้และสบายใจมากๆเลยนะ นะคะผูกพันกันสร้างครอบครัวมีลูกมีเต้านะคะ อืม เนาะแล้วก็รู้สึกมันจะมีความรักกันนะคะมีความรักมีความเป็นห่วงเป็นใยเอ่อบางคู่ก็อาจจะมีลูกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยได้นะ อืมสบายใจค่ะเป็นความสัมพันธ์ที่สบายใจแต่ก่อนหน้าที่จะมาสบายใจกันได้ออมมองว่า เอ่อ มันก็มีบ้างล่ะ นะคะคำพูดคำจานะคะอะไรต่างๆหรือวิบากกรรมเก่านะคะที่มีซึ่งกันและกันอาจจะทำให้ไฟไฟกันบ้างค่ะนะคะวิบากกรรมเก่าคำพูดคำจาอาจจะมีบ้างทำให้หงุดหงิดใส่กันนะคะไม่ค่อยลงรอยกันในเรื่องของความคิดทัศนคติหรือคำพูดอะไรบางอย่างแต่มีการให้อภัยกันค่ะ เพราะอะไรมันรักกันไง มันรู้สึกได้ถึงความเป็นมิตรภาพที่ดีๆมันรักกันนะคะมันผูกพันกันคิดถึงกันก็เลยโอเคนะคะก็สามารถที่จะให้อภัยกันได้เยียวยากันได้นะคะค่อนข้างดีนะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะอยู่มุมใครมุมมันต่างคนต่างอยู่คนนึงก็ไปลันลาภาษาตัวเองอีกคนนึงก็เฝ้าบ้านเป็นปู่โสมเฝ้าเฝ้าทรัพย์อะไรอย่างงี้ก็ได้ไง นะคะเอาว่าทั้งคู่จะยิ่งอยู่ด้วยกันแล้วจะยิ่งผูกพันกันค่ะ มันจะมีปัญหาช่วงต้นนะคะแต่ว่ายิ่งอยู่ยิ่งยิ่งยิ่งซึมลึกยิ่งอยู่ยิ่งแบบรู้ไส้รู้พุงรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วก็ ยิ่งอยู่ไปนานๆเข้ายิ่งมีความสบายใจให้กันนะคะ อ่าค่อนข้างดีอีกแล้วนะ ข้อเสียมันก็มีมั่งอะเช่น ถ้า มีคนรักสันโดษแล้วอีกคนไม่เห็นด้วยอะอาจจะมีปัญหากันบ้างมันถึงได้มีไพ่แบบนี้ไงอาจจะเป็นวิบากกรรมที่ทำให้ยังต้องไฟไฟกันบ้างไงนะคะแต่ว่ามันเยียวยาได้มันให้อภัยกันได้นะคะ อ่ะเรามาดูตัวเลขที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะกับคุณและเขานะคะขอห้าหมายเลขเป็นวันที่วันเดือนปีเกิดเป็นบ้านเลขที่เลขที่รถอะไรได้หมดนะคะวันที่เจอกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เลขหนึ่งค่ะ เลขห้าค่ะ เลขสิบเอ็ดค่ะ เลขหกค่ะ หกซ้ำอ่ะหกซ้ำนะ อุ๊ยหกซ้ำสามครั้งตองหก ตองหกเดี๋ยวนะ หกซ้ำสามครั้งทุกคนตองหกเดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บหนึ่งนะเป็นเลข Angel Romance เดี๋ยวนะทุกคนแป๊บนะ ตองหก แป๊บนะทุกคน เอ้ยเป็นเลข Angel Number เอาไปพูด Angel Romance ขอโทษค่ะ การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณไปสู่ตัวตนที่สูงขึ้นว้าว แสดงว่าชาวธาตุน้ำ คนที่ใช่ของคุณ อ๋อไม่แน่ใจว่าฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามจะจะจะเมื่อได้เจอกันกับคนที่ใช่แล้วจะได้มีการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณไปสู่ higher self ค่ะ โอ้อันนี้คือแบบดีมากนะ ว้าวนะคะจะได้พัฒนาทางด้านจิตวิญญาณนะคะเออจะได้พัฒนาทางด้านจิตวิญญาณมีตัวตนที่สูงขึ้นถึงว่าละสิทำไมยิ่งอยู่นานยิ่งสบายใจยิ่งอยู่นานยิ่งแบบ The Hermit อะนะ เออได้เรียนรู้ทบทวนได้แบบเออดีค่ะดีดีอะค่ะอีกตัวเลขค้างอีกอันนึงนะ อ่ะแล้วเอ้เลขสิบเอ็ดก็ซ้ำใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดเอาแถมให้อันนึงเอาเหมือนจะจำได้ว่าสิบเอ็ดซ้ำนะ เลขหนึ่งก็เหมือนจะซ้ำ ใช่ไหมคะออมจำไม่ได้แล้วเอาแถมให้อีกอันก็ได้อะ เลขสามค่ะอ่ะ เลขสิบเอ็ด สิบเอ็ดบอกได้เลยเป็นไปได้ว่า Twin Flame นะคะ คุณอาจจะต้องได้เจอกับ Twin Flame อืม แล้วก็เลขสิบเอ็ด สิบเอ็ดเนี่ย การที่คุณจะได้เจอกับคนที่เขาใช่สำหรับคุณเนี่ยให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณและฟังเสียงหัวใจของคุณค่ะ ถ้าเลขหนึ่งมันซ้ำอย่างที่อมว่าหรือว่าเลขสิบเอ็ด สิบเอ็ดนะ อ่าแสดงว่าสัญชาตญาณจะนำพาให้คุณได้เจอกับคนที่ใช่นะคะ แล้วแถมไม่พอความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณตื่นรู้นะหรือว่ากันและกันก็ได้ตื่นรู้ไปสู่ higher self จิตวิญญาณที่สูงขึ้นนะคะ อู้ดีจังเลยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูเดือนหรือว่าลัคนาราศีที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณและเขาขอห้าเหมือนเดิมนะ มีธนูหรือธันวาคม มีตุลหรือตุลาคม พิจิกหรือพฤศจิกายน โอ้ยธนูซ้ำนะ เอ่อกันหรือกันยายนนะคะ กรกฎหรือกรกฎาคม และนี่ก็คือทั้งหมดของชาวธาตุน้ำยังไงก็ฝากสนับสนุนช่องด้วยนะ เบอร์บัญชีใต้คลิปนี้เลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับการสนับสนุนอุดหนุนกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละจ้า บ๊ายบาย